นั่งนิ่งเอ้ยอาบน้ำ
อืม
เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงเลื่อยวะ
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้หลอนมั้ง
เราลองเห็นใน Messenger ที่หนูส่งยังไอ้ที่มันจะพยายาม
ที่ไหนอะ
นี่มันสิทธิ์
อืมในบ้านใหญ่มั้งผมว่าเดินผ่าน
ไม่สิบหรอ
ไม่เซนเจอร์เหรอ นี่มันสิทธิ์
อืมที่หนูส่งให้อ่ะ ที่นักท่องเที่ยวพยายามพาลูกแมวน้ำกลับบ้านลูกช็อกตายเพราะว่าอยู่ในถุง
นี่เป็นสิทธิ์ น่าจะเจอไอ้แว่นมั้งอะ
ช้อปปิ้ง
ไอ้แว่นไอ้แว่น
อ๋อ โอ้ย
ไปแล้วหนึ่งแผ่น
ประชากรแมวน้ำสูญเสียไปหนึ่ง
คือเดินมาหาเราแน่
อะไรมันต่อยซอมบี้เหรอ
มาจริงไอ้ฮะ ว่า
มึงทำทำไมวะไอ้เหี้ย
ผมเข้าบ้านใหญ่ได้ปะ เข้าบ้านใหญ่
มันถูกใจใครใคร
ถูกใจพี่ยอง
ไม่ไล่ กูวิ่งเข้าบ้านเล็กปุ๊บแม่งถอยทับ
มันกลัวบ้านเล็กเหรอ
มันคงไม่อยากเสียเวลาไล่มั้ง สี่แถวแล้วหน้าไม่มีมาแล้วนะ
เอาเถอะ
ไล่เพื่อนอยู่บ้านใหญ่
อืม
โอ้ จริงนะ
ขวายเอ้ยแล้วมาไล่ตอน ไม่พร้อมเนี่ยนะ คือมึงขั้นหนึ่งไม่มาไล่กูคือขั้นสองมาไล่กูคืออะไร
เจอพี่เจอพี่เจอพี่
ไล่พี่เบสไล่พี่เบสไล่พี่เบส
เบาเพื่อนเบาเบาเบา เบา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 
โอ้ย ปิงมันอ่ะผีปิงมันอ่ะ
ไม่รู้ครับ
บ้านใหญ่มีไม้เทพอยู่ ไม้แบบไม้โหดเลย
โอ้ยต่อยเลยเหรอ
อืม
เอ้า โอเค
ลมเครื่องระเบิด โจท
ก็คือกูคนแรกที่โดนห้อย
นี่เมซี่ใส่ลมเครื่องระเบิดเหรอวะ
ไอสัตว์ คนที่ทุกมา กูโดนคนแรก
เสาขาวชัวร์
เบนเมนเบนเมน
แขวนยัง
นะครับ เบนไม่มีเสาขาวด้วยเหรอ
ไม่มีไง
แล้วลุกทำไมสุดหล่อ
<laughs>
ผมตกใจไปด้วยเลยเนี่ย กูรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเฮีย
ยังมันไม่ใช่เบสเมนต์นะเปิด เฮ้ย ผมปั่นอีก แค่ครึ่งเครื่องพอนะปั่นเต็มแต้มปั่นเต็มแล้วจะไปหาวิ่งแกะโทเทมแล้ว
เอ๊ะ
แต่ก็เหมือนเอ็นวีตอนนั้นหรอก
มันเหมือนเดินแถวๆนี้เลยอะคือหลอดดิ้นพี่ขึ้นนะ
นั่นแหละ เสร็จละ
หลอดดิ้นพี่ขึ้นนะ
มันปั่นเต็มแล้วมั้ย ขึ้นไหม
ขึ้นครับหลอดดิ้นขึ้นมันเหมือนมันไล่ปะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ใครเลย
โอเค เอาปัดเครื่องไปปัดเครื่อง
ตัวผมมาช่วยดีกว่า
เฮ้ยไม่มันจะเต็มแล้วมันจะเต็มแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวผมไม่ไล่อะ
จริงไหมเนี่ย
จริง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 เต็มแล้วจะเต็มแล้ว ไม่ไม่ครับ
ยังขึ้นอยู่ใช่ไหม
นี่ไงกูออกแล้วกันไอสัตว์โดนกูแค่นั้นแหละ
นี่
นี่
หลุดฮุก
โอ้ดูมันรอดิ เดินตีหลังไปเลยน้อง
มีแทงลงแทงหลังมีอะไรไหม
ข้างหลังปะ
ไม่มีครับ โอ้โหยังมันรอคือมันรอแบบ นะ
ตีเวทหนึ่งที
อืม
เฮ้ยจะเอาอีกแล้วเหรอ
แต่เสาใกล้มากเลยอ่ะ
เอาเบรกอีกแล้วเหรอ
เสาใกล้มากเลยอ่ะ
เอาแมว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 
ผมฉายพี่ช่วยปะ พี่ช่วยได้ปะ
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรมันเอาสุดเลย
ปั๊มอ่ะ
ซ้ำครับซ้ำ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 
ทำมาทำมา พี่ไปไลน์ผมช่วยยังไงวะนะ
บอกอยู่โดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดไม่ได้ บอกกันละทีนี้ ไล่ผมต่อฟาด ไม่ไล่นะ โอ้ยไล่ไล่ไล่
โอเค
โอ้ยโอ้โหหักหลบไม่ได้ค่ะ อะไรเทรดเทรดเทรด เครื่องเสร็จพอดี ประตูไม่เปิดอ่ะ
ประตูบ้านเล็ก บ้านเล็กกับไอ้นี่
โอเคไกลนะเนี่ย
สี่แถวไม่มีไม้นะพี่อย่าลืม
มันวิ่งไปหาใครวะ
ปิดประตูอะ
วิ่งหาพี่ปะ
ไม่ วิ่งตามพวกผมอยู่ โอ้ยโอ้ยกูเกือบโดนผีตีตายไอ้สัตว์ ประตูไหนเปิดเนี่ย
ล็อกประตูพี่กั้นสวิตช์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 
โอ้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวสองแขวนแขวนสองคนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โนวันปะเนี่ย มันโจนดูวิ่งพุ่งๆนะทีม
เฮ้ย ไม่น่าปะไม่รู้ว่าแต่วิ่งพุ่งอยู่อะ หมดแล้วมั้งกั้นสวิตช์ใกล้หมดแล้ว
วิ่งเข้าบ้านเล็ก
ไอโอ๊ตมึงเกิดต่อหน้ากูเลยเหรอ
มานะ
หยองหยองหยอง
มา มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หยอง มันวิ่งพุ่งอยู่ปะเนี่ยวิ่งพุ่งอยู่นะ
พุ่งพุ่งพุ่ง มัน
ฮะเอาดีๆคือมึงจะเอาตีกูช็อตนี้เลยเหรอ โอ้ยเอาโดนผีตี เชี่ยไอโอ๊ตไอสัตว์
พี่เปิดเก้านะเปิดเก้านะ
เปิดเลยได้ไหม
ไปเลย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 มันมาว่ะพี่ ชิบหาย
ไม่ได้วะ
กูล้ม
ไปไกลไปไกลไปไกล
ยังไม่ล้มมีไรมีไร
มีอะไรไม่รู้ใช่ไหม
มาแล้ว
หมีไล่นี่แล้วสรุปหมีไล่
ไปแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ตู้ไหนเนี่ยตู้ไหนเปิดเนี่ย
ประตูเมื่อกี้แหละ
หรือว่า
ตัวเมื่อ
ประตูเมื่อกี้
ไหมโอ
กี้แหละเอาตัวเมื่อกี้เลย
โอ้ผมไปไม่ได้ว่ะ
ไหนเนี่ย อ๋ออยู่
อยู่ที่แถวอะ
โดดหน้าต่างออกมาปะ
เฮ้ยรอดแล้วนะ วิ่งฉีกไปเลยวิ่งทางวิ่งทันเข้าแมททึบเข้าแมททึบ
เออ
เดี๋ยวหลอกเดี๋ยวหลอกทีนึง เฮ้ยหลอกไฟไอ้เหี้ยไม่โดนเฮ้ยผีไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยผี เฮ้ยผีสองตัวผีสองหนึ่งกูทีม เหี้ยให้กูตายปะเนี่ย
รอแล้วรอแล้ว
ผมตาย
ไม่ตาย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 
ตายจริง ผมตายจริง
ไม่ตาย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 
หิวก่อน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 
เอามามามา เพื่อนไปไหนละ เราเพื่อนวิ่งไปช่วยเลย
นั่นผีตบอ่ะดิ
สวยน้องสวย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 
เฮียผีสองหนึ่งกู
ก็เอาไม่อยู่ไง2-1อ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนไอโอ๊ตต่อยแต่ลมแพลวโดยโอ๊ตต่อยโอ้
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เก่งมากครับทุกคนเอาว่ะพี่อ่องจูโคตรตึงไม่ใช่
จริงจริงจริง
อ๋อมีโฮป อ๋อมีโฮปกูว่าทำไมวิ่งรอดจังวะช่วยวิ่งโคตรนานเลย
<laughs> เอากูไม่เอากูไม่ลงอ่ะเลยกูมีโค้บอ่ะดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไว เก่งครับอ้วนเก่งครับ
no no one ก็ no one ว่ะ ชอบเลยพวก no one อ่ะผมปั่นไป
คายุโนวันสุขังพลัง
แต่แรงกูไม่เคยโนกลืนกินความว่าง
อืม